นายการกตินันท์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีเปิดเผยว่าจากกรณีที่กรมการขนส่งทางบกได้จัดทำโครงการตรวจติดตามและประเมินผลการดำเนินการสถานีขนส่งผู้โดยสารเป็นประจำทุกปีเพื่อเป็นเครื่องมือในการกำกับดูแลการดำเนินกิจการสถานีขนส่งผู้โดยสารให้มีประสิทธิภาพและได้รับความพึงพอใจต่อผู้ใช้บริการ สำหรับในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ดำเนินการประเมินผลการดำเนินกิจการสถานีขนส่งผู้โดยสารเรียบร้อยแล้ว โดยมีสถานีขนส่งผู้โดยสารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ผ่านเกณฑ์การประเมินจำนวน แปดสิบเอ็ด แห่ง และไม่ผ่านเกณฑ์การประเมินจำนวน สิบสี่ แห่ง ทั้งนี้กรมการขนส่งทางบกได้ดำเนินการประเมินผลการดำเนินกิจการสถานีขนส่งผู้โดยสารเป็นประจำทุกปีเพื่อเป็นเครื่องมือในการกำกับดูแลการดำเนินกิจการสถานีขนส่งผู้โดยสารให้มีประสิทธิภาพและได้รับความพึงพอใจต่อผู้ใช้บริการ ผลการประเมินกิจการสถานีขนส่งผู้โดยสารปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถานีขนส่งผู้โดยสารในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีโดยสถานีขนส่งผู้โดยสารอำเภอสิรินธรด่านช่องเม็กได้ลำดับที่หนึ่งของประเทศด้วยคะแนน เก้าสิบเจ็ดจุดสามห้า คะแนนนอกจากนี้สถานีขนส่งผู้โดยสารเฉลิมพระเกียรติจังหวัดอุบลราชธานีได้ลำดับที่สิบสามด้วยคะแนน เก้าสิบสองจุดห้าหนึ่ง คะแนนและสถานีขนส่งผู้โดยสารอำเภอเดชอุดมได้ลำดับที่ยี่สิบเจ็ดด้วยคะแนน แปดสิบเก้าจุดสองห้า คะแนน ทั้งนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีได้รับถ่ายโอนสถานีขนส่งผู้โดยสารจากกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคมจำนวนสามแห่งคือ หนึ่ง สถานีขนส่งผู้โดยสารเฉลิมพระเกียรติจังหวัดอุบลราชธานี สอง สถานีขนส่งผู้โดยสารอำเภอเดชอุดม สาม สถานีขนส่งผู้โดยสารอำเภอสิรินธรด่านช่องเม็กซึ่งมีการบริหารจัดการตามหลักเกณฑ์และมาตรฐานพร้อมวิธีดำเนินการตามที่กรมการขนส่งทางบกกำหนดคือการบริหารช่องจอดรถรับส่งผู้โดยสารของรถประจำทางพื้นที่ลานจอดรถการจัดที่จำหน่ายตั๋วโดยสารจัดระบบการจราจรภายในสถานีการรักษาความสะอาดการรักษาความปลอดภัยการประชาสัมพันธ์และบริการให้ข้อมูลการเดินทางควบคุมดูแลการติดตั้งป้ายโฆษณาในบริเวณสถานีการจัดให้มีบริการห้องสุขาจำหน่ายสินค้าเบ็ดเตล็ดและเครื่องดื่มบริการรับฝากของบริการรถรับจ้างบริการรถเข็นสัมภาระการเก็บเงินค่าบริการสถานีขนส่งและการจัดหาดูแลซ่อมแซมบำรุงรักษาอาคารสถานที่และวัสดุอุปกรณ์ทั้งนี้เพื่อให้บริการขนส่งผู้โดยสารอย่างมีประสิทธิภาพและให้ได้รับความพึงพอใจต่อผู้ใช้บริการ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีของเรา ได้รับภารกิจถ่ายโอนสถานีขนส่งจำนวนสามแห่งจากกรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม ก็คงมีสามแห่งก็มีสถานี โดยสารเฉลิมพระเกียรติ และสถานีโดยสารอำเภอเดชอุดมและสถานีโดยสารอำเภอสิรินธรช่องเม็ก ก็เป็นทั้งหมดก็มีสิบห้า การบริการ ไม่ว่าจะเป็นการให้บริการด้านสุขาการให้บริการจำหน่ายสินค้าเบ็ดเตล็ดและก็การบริการรับฝากรถการรับจ้างขนส่งอะไรต่างๆพวกนี้ฮะ บริหารทั้งสิบห้าภารกิจหลักๆของเรานี้ให้ ดูเป็นที่เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็ให้สามารถให้บริการพี่น้องประชาชนได้เป็นอย่างดีครับ ก็สำคัญจุดหลักของเราก็คือ ต้องการตอบสนอง ความต้องการของพี่น้องประชาชนแล้วก็การบริการสาธารณะต่างๆของเราครับ
ดีค่ะ บริการรวดเร็วทันใจดีค่ะ พนักงานก็แบบ ดูแลดีค่ะ แบบถามอะไรก็ไม่รู้จักก็ตอบได้ค่ะเขาก็พา
ครับผม
จัดหาซื้อตั๋วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทำให้หมดเลยค่ะ
อ๋อครับและ การบริการของคนขับเป็นยังไงบ้างครับผม
ไม่ขับเร็วค่ะ ขับรถตามกฎหมายกำหนดค่ะ
อืมพนักงานบนรถ
ดีค่ะ
อืม
ก็บริการดีค่ะ
ครับผมแล้วเรื่องความสะอาดและภูมิทัศน์โดยรอบของขนส่ง
ก็ดีค่ะ สะอาดดีค่ะ ดูดีค่ะ ร่มรื่นดีค่ะ